ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่ 323 ในเช้าของวันที่ 19 เมษายน พ.ศ. 2566 ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้า นอบน้อมเฝ้าทูลถามธรรม กับพระพุทธองค์ท่าน เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้น้อมเฝ้าฟังธรรม จากพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ลูกก็พอจะ เข้าใจแล้วว่า ธรรมกึ่งพุทธกาลนั้น มีความสำคัญอยู่มาก แต่ในวันนี้ ลูกจะขอถึง พระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา เรียงลำดับ ความสำคัญ ให้ลูก ได้ทำความเข้าใจเพิ่มเติมอีก ในเรื่องของธรรม กึ่งพุทธกาลพระพุทธเจ้าค่ะ
เดชแล้วละพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงทำจิตให้สงบให้ตั้งมั่น ผ่อนคลายความรู้สึกนึกคิดความกังวลต่างๆทิ้งไป ทำจิตทำใจของลูก ให้สว่างให้รู้ตื่น ชาร์จพลังเติมพลังให้เต็ม เมื่อพลังในจิตของลูกนั้นเต็มแล้ว สว่างสวัยดีแล้ว จึงค่อยน้อมธรรมนี้ลงสู่โลก ประกาศบอกต่อแก่จิตทั้งหลายในโลก ให้ตื่นรู้ตามธรรมนี้เถิดลูกเอ๋ย การเรียงลำดับความสำคัญ ของธรรมกึ่งพุทธกาลนั้น ลูกจงพิจารณาตามธรรม ทั้ง7ประการดังต่อไปนี้ ให้เห็นตามเข้าใจตาม ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วลูกก็จะเห็นถึง ความสำคัญของ ธรรมกึ่งพุทธกาล ธรรมในประการที่หนึ่ง ลูกจงพิจารณาให้เข้าใจ เห็นแจ้งตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า เราตถาคต ได้บำเพ็ญปฏิบัติสั่งสมคุณงามความดี สั่งสมบารมีเอาไว้ จนมากจนเติมเต็ม และมากพอที่เราตถาคต จะลงมาเกิดเพื่อตรัสรู้ธรรม เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมาหนึ่งพระองค์ และเราตถาคต ก็สั่งสมความดีมากพอจนสามารถ ที่จะสร้างพระพุทธศาสนาให้ก่อเกิดขึ้นมา โดยมีองค์พระธรรมและองค์พระสงฆ์ ก่อเกิดขึ้นแล้ว ในยุคพุทธกาลนั้น และเราตถาคต ก็ได้บำเพ็ญปฏิบัติสั่งสมความดีมากพอ จนสามารถ ที่จะเปิดสภาวธรรมทั้งหมดของโลกจักรวาลวัฏสงสาร สั่งสมบารมีจนเติมเต็มเช่นนี้ จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เราตถาคตนั้น สามารถที่จะประกาศธรรมเผยแผ่ธรรมถึง 5,000 ปี ถึงแม้ว่าเราจะดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วก็ตาม แต่ธรรมคำสอน และพระพุทธศาสนาก็จะยังคงอยู่ต่อไป เราจึงมีการวางแผนการเผยแผ่ประกาศธรรมในช่วงกึ่งพุทธกาล ซึ่งเป็นการวางแผนการเผยแผ่ ประกาศธรรมการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ต่อยอดพระพุทธศาสนา ให้สามารถเจริญรุ่งเรืองและอยู่ไปจนครบ 5,000 ปี เราตถาคต จึงได้สร้างดวงจิตของลูก ผู้เป็นพระพุทธเจ้าน้อย ให้ก่อเกิดขึ้นจากการแยกผลึกจิตออกมา จากเส้นเกศาพุทธพิเศษ ให้เป็นนกน้อยในแดนนิพพานส่งมา ศึกษาที่ โลกสวรรค์ในวัฏสงสารลงมาสู่โลกมนุษย์ และทำทุกอย่างตามรหัสงานรหัสธรรม จนในวันนี้ ลูกก็ก่อเกิดขึ้นมา จนสมบูรณ์ดีแล้วทุกอย่าง ลูกสามารถ ที่จะน้อมเอาสภาวธรรมต่างๆลงมาสู่โลกได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆละเอียดปราณีตเพียงใด เราตถาคตสามารถ ส่งสภาวธรรมทั้งหมดเหล่านั้นผ่านลูกลงสู่โลกมนุษย์ได้ และประกาศธรรม กึ่งพุทธกาล ซึ่งธรรมเหล่านั้น เรียบเรียงแสดงโดยเราตถาคต ส่งลงสู่โลก นั่นคือการกำเนิดก่อเกิดของลูก เหตุที่ลูกต้องกำเนิดก่อเกิดขึ้นมา นั่นคือการทำหน้าที่ของลูก ผู้เป็นพระพุทธเจ้าน้อย ผู้น้อมธรรมลงสู่โลก ผู้ประกาศธรรมกึ่งพุทธกาล ผู้เชื่อมต่อและฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ผู้จะประกาศธรรมแห่งเราตถาคต จนครบ 5,000 ปี สิ้นสุดอายุแห่งศาสนาพุทธ ในยุคแห่งเราตถาคต องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบัน เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ฉะนั้นธรรมในประการที่หนึ่ง ลูกจงพิจารณาถึง เหตุแห่งการ ก่อเกิดพระพุทธศาสนา การที่ เราตถาคตได้สร้าง พระพุทธศาสนาให้ก่อเกิดขึ้น และจะเผยแผ่จนครบ 5,000 ปี จึงมีเหตุให้ดวงจิตของลูก ได้ก่อเกิดขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ ในคราวครั้งนี้ และพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกได้กำเนิดขึ้นมาแล้วโดยสภาวธรรม ที่ ก่อเกิดขึ้น จากธรรมคำสอน จากสิ่งที่ลูกได้ทำ ทุกสิ่งทุกอย่างก่อเกิดขึ้นอย่างชัดเจน ลูกนั้นมีหน้าที่ ชี้บอกความจริงกับโลกมนุษย์ เปิดโลกธาตุทั้งหมด ชี้ทุกสิ่งบอกทุกอย่าง แก่จิตทั้งหลายให้ตื่นรู้ ลูกจงตั้งใจ ทำหน้าที่ของตน ให้สมบูรณ์ในการ ก่อเกิดขึ้นมาในคราวครั้งนี้ โดยจะขับเคลื่อน จากเราตถาคต ให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามเหตุ ที่ควรจะเป็นไป ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกทั้งหลายจงพิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริง ในเรื่องของ การเปิดสภาวธรรม การก่อเกิดโลกก่อเกิดจักรวาลวัฏสงสาร พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย เมื่อลูกรู้เหตุที่มา ของลูก รู้เหตุที่มาแห่งพระพุทธศาสนาและการเผยแผ่ประกาศธรรมแล้ว ลูกจงดูเถิดว่า สภาวธรรมของการก่อเกิดโลก ก่อเกิดจักรวาลวัฏสงสารนั้นเป็นเช่นไร และจงเผยแผ่บอกต่อ เรื่องราวของโลกจักรวาลวัฏสงสาร ความเป็น โลกเป็นจักรวาลวัฏสงสารนั้นเป็นเช่นไร ก่อเกิดอย่างไร เป็นอย่างไร ให้ดวงจิตทั้งหลายได้เข้าใจถึงเรื่องราวของโลกจักรวาลวัฏสงสาร กฎเกณฑ์ในวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารนั้น ให้ดวงจิตทั้งหลาย ได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจ เปิดโลกธาตุให้เขาทั้งหลาย ได้รู้เถิดลูก นั่นก็คือสิ่งที่ลูกนั้น ควรที่จะทำ นั่นคือหน้าที่ของลูก และเป็นสิ่งที่ลูกนั้น จะต้องทำให้ก่อเกิดขึ้นในโลก เพื่อจิตทั้งหลายจะได้รู้ และเข้าใจตามความเป็นจริง ต่อไปทำในประการที่สาม พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ความสำคัญในระดับที่สามนี้ก็คือ ลูกทั้งหลาย ควรที่จะทำตนให้แจ้ง และเข้าใจ เรื่องราวของพระพุทธศาสนา การสืบทอดพระพุทธศาสนา ที่มียาวนานมา ตั้งแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์แรก จนมาถึงพระองค์ปัจจุบันนี้ และการจะสืบทอดเผยแผ่พระธรรม ไปจน ตลอดสิ้นสุด การจุดช่วย คือมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สุดท้าย ที่จะช่วยดวงจิตทั้งหลายในวัฏสงสารนี้ ออกจากทุกข์ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกจงชี้ทางบอกทาง เผยแผ่สิ่งเหล่านี้ ให้กับดวงจิตทั้งหลายให้พวกเขาได้รู้ตาม ในเรื่องราวของ พระพุทธศาสนา ตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระองค์แรกว่าเหตุใดพระองค์จึง บำเพ็ญบารมีเพื่อหาทางออกจากทุกข์ออกจากวัฏสงสาร และเส้นทางเส้นนั้น พระองค์ท่านได้วางเอาไว้ และพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็ดำเนินสืบทอดกันมา ช่วยดวงจิตทั้งหลายออกจากวัฏสงสารนี้ไป นี่คือสิ่งที่ลูก จะต้องทำให้แจ้ง และประกาศบอกต่อแก่ลูก จะทำให้ดวงจิตทั้งหลาย ได้เข้าใจเรื่องราวการสืบทอด ของพระพุทธศาสนาที่มียาวนานมา และจะมีอีกยาวนานไป เพื่อจะได้ช่วยดวงจิตทั้งหลาย ให้พ้นจากความทุกข์ เช่นนี้ละลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่สี่ สิ่งที่ลูกนั้นควรจะประกาศแก่ลูก ควรจะชี้ทางบอกทาง ควรจะทำความเข้าใจกันก็คือ การตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์นั้น ท่านตรัสรู้ในเรื่องของ แม่ธรรมทั้งห้าประการ ในเรื่องของอริยสัจสี่ คือความจริงสี่ประการ และท่านทุกๆพระองค์ ก็บำเพ็ญบารมีมา เพื่อที่จะตรัสรู้ในแม่ธรรมห้าประการ ในอริยสัจสี่ และดำเนินอยู่บนเส้นทางนี้ เผยแผ่ประกาศธรรมเหมือนกัน ไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นๆ จะบำเพ็ญเร็วกว่าช้ากว่า ด้วยเหตุแห่งวิสัยแห่งจิตแต่ละดวงแต่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ย่อมใช้การตรัสรู้ ในรูปแบบเดียวกันหนทางเดียวกันคือ การเห็นแจ้งในแม่ธรรมห้าประการ การตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่คือความจริงสี่ประการ การรู้ตื่นรู้แจ้งโลก จักรวาลวัฏสงสารด้วย จิตที่ท่านนั้นตื่นรู้แล้ว เข้าใจทุกสรรพสิ่งตามความเป็นจริงแล้ว องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะก่อเกิดขึ้นบนโลกกี่พระองค์ ย่อมใช้หนทางแห่งการตรัสรู้เดียวกัน เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกจง ประกาศแก่โลกทั้งหลาย ให้เขาทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจถึงเรื่องราวเหล่านี้เถิด ต่อไปทำในประการที่ห้า พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกจงประกาศ ให้จิตทั้งหลายได้เข้าใจถึงเรื่องราว ของการเผยแผ่ประกาศธรรม ของการสร้างพระพุทธศาสนา ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ว่า พระองค์ท่านนั้น ตรัสรู้ธรรม เข้าใจในธรรมรู้แจ้งในธรรมแล้ว เผยแผ่ประกาศธรรม อยู่ในช่วงเวลากี่ปีเช่น 3,000 5,000 หรือ 8,000 ปี พระองค์ท่านได้สร้างพระพุทธศาสนาขึ้นมา ในแต่ละยุคของพระพุทธองค์ซึ่งมีอายุขัย ในเวลา 3,000 5,000 หรือ 8,000 ปี ซึ่งเป็นรอบ แห่งการประกาศธรรมของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นๆ ในการเผยแผ่ ประกาศธรรมนั้น มีพระสาวกอย่างไร มีพระสาวก ช่วยประกาศธรรมอย่างไรสืบทอดอย่างไร ในยุคกึ่งพุทธกาลนั้นเป็นเช่นไร ในพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ในศาสนาของพระองค์ในทุกๆยุคนั้นเป็นเช่นไร ลูกนั้น จงประกาศธรรมเหล่านี้ ให้จิตทั้งหลายได้เข้าใจเรื่องราวของพระพุทธศาสนาเถิดลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่หก ลูกจงประกาศธรรมแก่จิตทั้งหลายอย่างนี้ว่า การบำเพ็ญปฏิบัติของดวงจิตทั้งหลาย ที่เขาทั้งหลายเมื่อได้เจอกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เขานั้นก็มีความตั้งใจในการบำเพ็ญปฏิบัติตามพระองค์ จนสำเร็จบรรลุธรรม เป็นแบบไหนแต่ละเส้นทางเป็นอย่างไร เข้าถึง ความพ้นทุกข์ แบบไหนกันบ้าง ลูกจงกล่าวถึงธรรมเหล่านี้ และชี้ทางเหล่านี้ ให้เขาทั้งหลายได้เห็นตามความเป็นจริง แล้วชี้ธรรมเหล่านี้ ให้เขาทั้งหลายได้เห็นตามความเป็นจริงเถิดลูก เขาก็จะได้เข้าใจ เรื่องราว ของการบำเพ็ญบรรลุตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของเหล่าสาวกทั้งหลาย และการสั่งสม บารมี การฝึกฝนตน ให้มีคุณงามความดีเอาไว้รอรอบ ในการเข้าสู่พระนิพพานในการที่ จะเข้าสู่ความพ้นทุกข์ในรูปแบบต่างๆต่อไปทำในประการที่7ลูกจงพิจารณาให้เห็น ตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่าความเป็นพระพุทธศาสนานั้น มีสภาวธรรมเป็นเช่นไร พระพุทธศาสนา ก็คือหนทางที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ใช้ในการตรัสรู้ในการสร้างหนทางในการชี้ทางบอกทางให้จิตทั้งหลาย ออกจากโลกออกจากวัฏสงสารนี้ไป พระพุทธศาสนาก็คือ หนทางหนึ่งที่จิตทั้งหลายจะอาศัยเพื่อออกจากความทุกข์อย่างถาวร พระพุทธศาสนา สามารถที่จะบำเพ็ญปฏิบัติ จนเข้าถึงความหลุดพ้นทุกข์อย่างถาวรแท้จริง เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย สิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่ลูก ควรจะประกาศแก่โลก ให้โลกได้รู้และคือเรื่องราวของ ธรรมกึ่งพุทธกาลคือเรื่องราวของ โลกจักรวาลวัฏสงสาร คือความจริงที่จะต้องถูกเปิดเผย โดยพลังพุทธบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ปัจจุบัน และจะต้องถูกเปิดเผยขับเคลื่อนโดย องค์พระพุทธเจ้าน้อย และเหล่าพระโพธิสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย เพื่อจะได้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เจริญขึ้นอีกครั้งหนึ่ง จะได้เผยแผ่ประกาศธรรม ต่ออายุแห่งศาสนาจนครบ 5,000 ปีตามพุทธประสงค์แห่งเราตถาคต ที่ได้วางแบบวางแผนเอาไว้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ลำดับความสำคัญของธรรมกึ่งพุทธกาลก็มีเช่นนี้ละลูก คือการที่จะต้องรู้ที่มาที่ไปแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การเผยแผ่ประกาศธรรมกึ่งพุทธกาลการก่อเกิดพระพุทธเจ้าน้อยขึ้นมาในครั้งนี้ว่ามีหน้าที่อะไร และจะต้องเปิดสภาวธรรมให้ดวงจิตทั้งหลาย ได้รู้ได้เข้าใจตั้งแต่เรื่องราวของการก่อเกิดโลกจักรวาลวัฏสงสาร เข้าใจสภาวธรรมเหล่านั้นอย่างแท้จริง กระจ่างแจ้งเสียก่อน แล้วให้ทุกคนนั้นได้เข้าใจเรื่องราวของพระพุทธศาสนา เรื่องราวการสืบทอดพระพุทธศาสนาที่มียาวนานมา ให้ทุกคนได้รู้ได้เข้าใจในเรื่องของการตรัสรู้ธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ เข้าใจเรื่องราวแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ให้ดวงจิตทั้งหลายได้รู้ถึงการประกาศธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ และการสร้างพระพุทธศาสนา ให้ดวงจิตทั้งหลายได้เข้าใจเรื่องราวแห่งการประพฤติปฏิบัติตามจนบรรลุสำเร็จธรรมตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในแต่ละรูปแบบแต่ละเส้นทางของดวงจิตแต่ละกลุ่ม ให้ดวงจิตทั้งหลายได้เข้าใจสภาวธรรมโดยรวมของพระพุทธศาสนา ว่าเป็นหนทางแห่งการออกจากทุกข์ออกจากโลกจากวัฏสงสาร และสิ่งทั้งหลายเหล่านี้คือความจริงที่มีอยู่ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องถูกเปิดเผยออกด้วยธรรมกึ่งพุทธกาลขับเคลื่อนโดยพลังแห่งเราตถาคต และองค์พระพุทธเจ้าน้อย พระโพธิสัตว์ทั้งหลายที่จะขับเคลื่อนให้ธรรมกึ่งพุทธกาลเหล่านี้หมุนรอบต่อไป เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมอธิบายจากพระพุทธองค์แล้ว ก็พอจะทำให้ลูกเข้าใจอย่างนี้ว่า การที่พระองค์ ได้ตรัสรู้ ได้เผยแผ่ธรรม พระองค์นั้นทรงวางแผนการประกาศธรรม ด้วยการให้ลูกก่อเกิดขึ้นมา และการที่ลูกได้ก่อเกิดขึ้นมาแล้ว ลูกก็จะต้อง ได้เปิดสภาวธรรมเรื่องราวแห่งการก่อเกิดโลก ก่อเกิดจักรวาลวัฏฏะสงสาร ได้เปิดเผยเรื่องราวการสืบทอดพระพุทธศาสนาที่มียาวนานมา ได้กล่าวถึงการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ได้กล่าวถึงการเผยแผ่ประกาศธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การสร้างพระพุทธศาสนา ได้กล่าวถึงการสำเร็จบรรลุธรรมตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเหล่าพระสาวกทั้งหลายที่บรรลุธรรมในแต่ละเส้นทางแต่ละรูปแบบ และได้กล่าวถึงสภาวธรรมความเป็นพระพุทธศาสนา ตั้งแต่ต้นจนจบการบำเพ็ญปฏิบัติสูงสุดเข้าสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้คือความจริงที่มีอยู่ คือสิ่งที่ลูก ต้องได้เปิดเผยออกมาให้โลกรู้ คือสิ่งที่ลูก จะต้องกล่าวต้องประกาศไป คือความสำคัญของธรรมในกึ่งพุทธกาล ที่พระพุทธองค์ทรงเมตตาต่อดวงจิตทั้งหลาย และทรงทำให้ทุกอย่างดำเนินไป ด้วยพลังพุทธบารมีของพระพุทธองค์ ด้วยพลังแห่งลูกผู้ก่อเกิดขึ้นแล้วในกึ่งพุทธกาลนี้ และเหล่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย จะขับเคลื่อนให้ทุกอย่างดำเนินไป ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้อย่างนี้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ที่ได้โปรดเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังพระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ